อ่ะสวัสดีครับ ผมใหม่โมโตสเตชันนะครับ วันนี้ก็ อ่า จะมาแก้ปัญหาให้ตัวเครื่องยนต์ อ่าตัวไฟเครื่องยนต์โชว์นะครับ จากครั้งที่แล้วที่ผมอ่าเพิ่งเปลี่ยนในตัวคอย จุดระเบิดเสร็จนะครับ พอเราเปลี่ยนคอยจุดระเบิดเสร็จ นะปัญหาที่ตามมาก็คือ ไฟเครื่องยนต์เนี่ยมันยังโชว์อยู่นะครับ มันยังไม่ถูกรีเซ็ต เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะทำให้มันมันถูกรีเซ็ตทำได้สองวิธีนะครับ วิธีแรกก็คือไปเข้าที่ศูนย์บริการนะครับ ให้เขาใช้เครื่องวิเคราะห์นะครับ เครื่องวิเคราะห์รถยนต์นะครับนะ ลบโค้ดให้นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งท่านสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับ วิธีนี้ที่ผมจะแนะนำให้ใช้วิธีนี้ก็คือ วิธีการถอดขั้วแบตนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราให้เราทำยังไงนะครับ อ่ะ เปิดฝากระโปรงรถยนต์ก่อนนะครับ แล้วเรามาดูที่ขั้วแบตเตอรี่นะครับขั้วแบตเตอรี่นะ แบตเตอรี่จะมีขั้วบวกขั้วลบนะครับ สาเหตุทำไมไฟมันถึงโชว์ เพราะว่ากล่อง อี ซี ยู เนี่ยครับเป็นตัวที่ เก็บข้อมูล รายงานจากเซ็นเซอร์ต่างๆ ที่มันเสียบอยู่ในจุดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออกซิเจนเซนเซอร์ไอตัวเซ็นเซอร์คอยจุดระเบิดต่างๆนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์ทั้งนั้นนะครับ อย่างคอยจุดระเบิดที่ผมเปลี่ยนไปเนี่ย ที่มันมีปัญหาเนี่ยนะครับเซ็นเซอร์มันได้รับรายงานมาแล้ว มันจะค้างอยู่ในระบบ แล้วมันก็แจ้งข้อมูลไป มามาที่ตรงนี้นะครับ เสร็จปุ๊บก็รายงานไปที่หน้าจอแดชบอร์ดที่อยู่ในรถยนต์นะครับ ที่เป็นไฟ engine show แหละนะ นะเป็นหนึ่งในรายการที่มันจะต้องแจ้งเข้าไป เพราะฉะนั้นวิธีการรีเซ็ตนะครับ กล่องตัวนี้ก็คือการถอดไฟเลี้ยงนี่ออกนะครับ นะวิธีการถอดไฟเลี้ยงออกให้เราถอดที่ตัว นี่ครับแบตเตอรี่ขั้วลบนะครับ อยู่ตรงนี้ ครูบอกไม่ต้องไปถอดนะครับ ถอดขั้วลบออก ใช้ประแจเบอร์เบอร์สิบนะครับ หมุนนะครับ หมุนให้หลวมนะ อ่ะถอดออกมาอย่างนี้นะครับ ถอดออกมาประมาณนี้นะครับ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ ไอตัวกล่อง อี ซี ยู นะครับ มันก็จะไม่มีไฟเลี้ยงนะครับนะ มันก็จะถูกรีเซ็ตค่า นะแต่ปัญหาที่ตามมาเราต้องไปตั้งค่าพวกอ่าพวกนาฬิกาพวกอะไรพวกนี้ใหม่นะในรถยนต์นะครับอ่ะเรียบร้อยแล้วพอแล้วล่ะ นะครับ ทีนี้เรามาเสียบกลับนะครับ ระวังนิดนึงนะครับ มันจะมีไฟ spark ขึ้นมา หมุนกลับคืนให้แน่นนะครับ ให้แน่นพอประมาณนะครับอ่ะตึงมือแล้วนะครับ โอเคทีนี้เราไปดูกันว่าในห้องเครื่องยนต์ อ่ะข้างหน้านะครับว่าไฟโค้ดที่มันโชว์ขึ้นมาเนี่ยมันหายไปยัง อ่ะไปดูกันครับ มา ผมจะสตาร์ทรถยนต์นะ
There is a new parking surveillance video. Please open the gallery to view it.
อ่ะโอเคไฟโชว์ engine นะครับ ที่เคยติดขึ้นมาแดงๆเนี่ยมันหายไปแล้วนะครับเห็นไหม หายไปเรียบร้อยแล้วนะ อ่าทีนี้เราไปตั้งพวกนาฬิกาพวกอะไรพวกนี้ใหม่ในนาฬิกาเนี่ยไปตั้งค่าใหม่นะให้เรียบร้อยนะครับ นะ เท่านี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องไปศูนย์บริการ อ่ะ นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับในเรื่องของการลบโค้ดไฟ Engine Show นะครับหลังจากที่เราดำเนินการซ่อมแซมในส่วนที่มันมีปัญหาไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ลบโค้ดที่มันค้างอยู่ในกล่อง อี ซี ยู เสร็จนะครับโดยต้อง อ่าโดยที่เราไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายที่ศูนย์บริการนะ ก็ใช้วิธีถอดขั้วลบของแบตเตอรี่ออกนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับก็ช่วยให้เราประหยัดตังค์ได้และประหยัดเวลาด้วยนะครับใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ